นี่ยายเหน่นั่งเด็ดดอกอัญชันเป็นเกสรดอกอัญชันนะคะ วิธีการเด็ดก็คือดึงดอกมันไว้เหมือนยายเหน่ทำนะคะ แล้วก็ดึงเกสรสีเขียวๆมันออกเห็นไหมคะ เห็นไหมอีกสักดอกนะยายนั่นแหละ อันนี้คือดึงง่ายไหมคะได้ไหมทีนี้มันเกิดคำถามว่าพี่ตุ้มทำไมต้องเอาเกสรออกอะพี่ไม่เอาเกสรออกได้ไหมนะคะ พี่ตุ้มจะบอกแบบนี้ค่ะว่าเวลาลูกค้าค่ะบางท่านนะคะ ที่แพ้เกสรดอกไม้อาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ใช้แชมพูสมุนไพรของพี่ตุ้มแล้วอะค่ะสูตรมะกรูดสูตรใบหมี่แล้วเนี่ยจะคันศีรษะคันหนังศีรษะพี่ตุ้มก็เลยต้องมีการดึงเอาเกสรออกนะคะ วันนี้เรา พี่ตุ้มพาพวกเรามาดูน้ำแชมพูที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมว่าน้ำมันสีอะไรสวยมากๆเลยนะคะ น้ำแชมพูสมุนไพรสูตรมะกรูดนะคะ มันจะเป็นสีม่วงสดๆ โดยที่เราไม่ได้ใส่สีแต่อย่างใดไม่ได้แต่งสีแล้วก็ใส่กลิ่นแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าน้ำที่ได้เนี่ยค่ะ จะเป็นสีม่วงของดอกอัญชันล้วนๆแท้ๆเลยนะคะข้นเหนียวแบบนี้นะคะสรรพคุณเด่นของสูตรมะกรูดก็คือลดผมร่วง ลดอาการร่วงของเส้นผมนะคะเร่งกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ใช้ไปนะคะ จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมีผมงอกใหม่รู้สึกคันศีรษะดึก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 ยิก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 นั่นก็คือแชมพูเราเข้าไปทำประสิทธิภาพกับหนังศีรษะช่วยกระตุ้นการงอกใหม่แล้วนะคะ เราจะมีเส้นผมที่ดกดำนุ่มสลวยปราศจากรังแคเพราะแชมพูสมุนไพรไม่มีสีไม่แต่งสีไม่ใส่กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นอายธรรมชาติแท้ๆของเดี๋ยวพี่ตักให้เราให้ดูอีกรอบนะคะให้ตักให้ดูอีกรอบว่าสีมันแบบว่าม่วงสวยขนาดไหนนะคะ มันจะได้กลิ่นอายธรรมชาติแท้ๆของ กลิ่นของมะกรูดแท้ๆเลยนะคะ เห็นไหมน้ำมันสีสวยมากๆเลยม่วงแท้ๆเลยค่ะ เป็นอัญชันสดนะคะ พี่ตุ้มใส่อัญชันสดลงไปนะคะ สีมันถึงสวยออกมาสวยได้ขนาดนี้นะคะ ใครที่มีผมร่วงอยากลดรังแคแก้อาการคันศีรษะและกระตุ้นการงอกใหม่จัดเลยจ้า เซตหนึ่ง360 บาทใช้ได้นานเป็นเดือนปะโถคุ้มขนาดเจ้า
การันตีจากช่างวิชาชีพมาตรฐาน 4 จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพช่างเสริมสวย ใครมีปัญหาผมร่วงผมบาง หนังศีรษะล้าน เป็นแผล เป็นแบคทีเรีย เป็นเชื้อราบนหนังศีรษะ มีผด มีผื่น เป็นตุ่ม เป็นสิว เป็นหนอง แพ้สารเคมีจากการทำเคมี หนังศีรษะบาง ผมร่วง ผมเสียจากการทำเคมี 4YL ของเราช่วยคุณได้ค่ะ เด็กใช้ได้ ผู้ใหญ่ใช้ดี ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีมากๆ เลยค่ะ ตัวแทนจำหน่ายเราก็รับนะคะ